พ่อของน้องเพิ่นอ่าบ่แล้วก็เป็นจังไดน้องฮะอ่าเลิกลากันบ่
โดย โดย เพิ่นอยากเอาให้คน
อ่า ให้ไผ
เพิ่นอยากขาย
อ่าพ่อของเอ่อบ่แล้วกับผัว
โดย
เอ่อ
เพิ่นอยากขาย เพิ่นอยากขายให้น้องเพิ่นอยู่ปากเซ
โอ้เพิ่นจะขายเท่าไหร่น่ะ
เพิ่นอยากขายห้าล้าน
ห้าล้านกีบ
โดย
อ่าน้องเองบ่ยอมแม่นบ่
โดย
แต่ว่าเหตุผลหลักๆเลยนี่คือแบบเลิกลากันไปย้อนย้อนสาเหตุนี้บ่
โดย
ย้อนสาเหตุที่ว่าน้องบ่ยอมขายแม่นบ่
โดย
โดยพ่อแม่พี่น้องกับสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี บัดสุขุสุคนเด้อเนาะพ่อพี่น้องเอ้ยบ่ว่าสิอยู่ไกลอยู่ไกลเนาะอ่าอยู่ทางฝั่งลาวอยู่ทางฝั่งไทยเนาะหาต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของเบาจิต อุทุมพรคือเก่าอีกเช่นเคยเนาะคือตอนนี้เนาะพ่อพี่น้องทางเบาจิตเองนะพาทุกคนมาหาทางอ่าครอบครัวเนาะอ่าน้องหมู่เพิ่นพี่น้องเอ้ยก็มานำกันกับบ่แสนเพิ่นนั่นแหละคือทางครอบครัวนี้อ่าคือทางอันน่ะทางน้องหมูเนาะพ่อพี่น้องบ่จิตเองก็บ่เคยอ่ามาสัมภาษณ์เพิ่นจักเทื่ออ่ามื้อนี้ก็มีโอกาสเนาะพ่อพี่น้องเอ้ยสิไปเยี่ยมยามตามไทยถามเบิ่งเนาะพ่อพี่น้องที่มาที่ไปเป็นจังใดเนาะหาเฮือนซานด้านแป้นอยู่ปัจจุบันนี้เป็นเฮือนของเพิ่นบ่เนาะพ่อพี่น้องเอ้ยอ่าหลายๆท่านก็คือสิฮู้ได้ละแต่ว่ามื้อนี้เนาะพ่อพี่น้องอ่าเดี๋ยวสิเข้าไปอันน่ะเยี่ยมยามตามไทยเพิ่นอ่าเบิ่งครอบครัวเพิ่นเนาะพ่อพี่น้องว่าขาดเหลืออีหยังแน่เนาะพ่อพี่น้องเอ้ยอ่าลางเทื่อลางทีเนาะอ่ามีทางผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นอ่าคิดเห็นเนาะอ่าอยากช่วยเหลือเพิ่นเรื่องอ่าของจำเป็นจำเป็นในอนาครอบครัวเพิ่นปัจจุบันนี้ก็เดี๋ยวทางบ่จิตเนาะพ่อพี่น้องสิเข้าไปถามไทยเบิ่งเด้อเนาะพ่อพี่น้องเอ้ยเอ้าเนาะพ่อพี่น้องอ่าเดี๋ยวสิเข้าไปหาทางครอบครัวของเพิ่นแต่ก็ก่อนสิเข้าไปเด้อเนาะพ่อพี่น้องอ่าฝากพ่อแม่พี่น้องเนาะอ่าเข้ามาเป็นกำลังจิตกำลังใจอย่าเฝ้ากดข้ามโฆษณาของบ่จิตเด้อเนาะพ่อพี่น้องเอ้ยไปซะเนาะพ่อพี่น้องเดี๋ยวปิดมุมกล้องก่อนเด้อเนาะนี่เด้เนาะพ่อพี่น้องเอ้ยบรรยากาศมื้อนี้ก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝนพี่น้องเอ้ยฝนก็ตกคุมื้อเนาะฝนก็ได้ <laughs> ไปทางใดมาทางใดก็เปื้อนครับพี่น้องเอ้ยอ่าน้ำก็กัดอ่าตีนแล้วน้ำกัดเท้าแล้วเพิ่นว่าเนาะพ่อพี่น้องอ่านี่เด้เนาะอ่าเฮือนเพิ่นบ่เนาะพ่อพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวสิเข้าไปอ่าเยี่ยมยามตามไทยเบิ่งซื้อขนมนี่แหละพี่น้องเอ้ยอ่ามาต้อนทางน้องเพิ่นอ่าคือนี่ข่าวว่ามีลูกมีเต้าพร้อมนี่แหละเนาะถามเบิ่งก่อนพี่น้องเอ้ยปาโตอ่าอยู่เฮือนอยู่ซานเพิ่นพี่น้องอ่าตรงน้ำฝนได้นี่เนาะ
โดย
เออน้ำก๊อกน้ำใส่เจ้าของบ่ได้มีบ่ เออคำว่าฝนบ่ตกได้ซะนี่เอาอยู่ไสเนาะ
ขอใช้นำพ่อ
ขอใส่น้ำพอบ่
โดย
เออโดยพี่น้องเอ้ยหม้อบ่นี่ต้มหม้อต้มน้ำต้มน้ำ
ต้มน้ำ
ให้เจ้าของเองบ่
ต้มน้ำแต่ข้าว
ให้ลูกบ่
โดย
โอ้โดยโดยเอาน้องอาสบายดี
โดยสบายดี
โอ้จักปีแล้วน้อง
ยี่สิบสามปี
ยี่สิบสามปีเนาะพ่อพี่น้องเอ้ย
โดย
อ่ายี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้าเนาะหาบ่จิตอ่าใหญ่ก่อนยี่สิบห้าอ่าบ่จิตใหญ่ก่อนสองปีเนาะ
โดย
ฮะซื้อขนมเด้อมาต้อนน้อง
โดย
กินได้อยู่แล้วว่าเนาะหรือว่าจังได
กินได้อยู่
ได้บ่อืม นั่นแหละน้องหมูบ่
โดย
เออเพิ่นกินแบบนมแม่บ่หรือว่าจังได
กินนมเอาเอง
เออ โดยโดยเนาะพ่อพี่น้องเอ้ย อ่าเคยมาเทื่อนึงน้องเอ้ยมาก็บ่ได้พ้อ
โดย
คือได้ยินข่าวว่า
ข้อยไปหาหน่อไม้
อ่าไปหาหน่อไม้ว่าซั่น เออเด้ออยู่คนเดียวเลยแม่นบ่
โดย
อืม <coughs> เคยเห็นแต่ มื้อจื้ออ้ายอยู่บ่ จื้ออยู่บ่ ตอนอยู่เฮือนน้องอุทัย บ่จื้อซ้ำเออเอ้าซั่นเนาะพ่อพี่น้องเอ้ยฮะบ่ ตีบ่ว่ากันเนาะ ตอนนั้นมันหลายคนเด้ตัวนั้นเนาะ
โดย
เออ นอนอยู่นี่แม่นบ่
โดย
เออเป็นจังได๋บ่อนเฮือนบ่อนซานนี่แหละมัน อ่าเครื่องใช้เครื่องสอยเด้มันครบเบิดอยู่บ่ แบบว่าที่อยู่ที่นอนแบบนี้
ยังแต่ผ้าเสื่อแหละ
เสื้อบ่มีบ่ อื
โดย
ม นั่นแหละน้องพ่อพี่น้องเอ้ยป้าจักเดือนแล้วก็ผู้นี้
สี่เดือน
สี่เดือนบ่
โดย
อืม สี่เดือนน้องพ่อพี่น้องเอ้ยมีแต่ว่ากินนมนมแม่เนาะ
โดย
โอ้ยเนาะพ่อพี่น้องเอ้ย นั่นแหละน้องพ่อพี่น้องเอ้ยก็คือได้ยินข่าวว่าพ่อของน้องเพิ่นอ่าบ่แล้วก็เป็นจังไดน้องฮะ อ่าเลิกลากันบ่
โดย เพิ่นอยากเอาให้คน
อ่า ให้ไผ
เพิ่นอยากขาย
อ่าพ่อของเอ่อบ่แล้วกับผัว
โดย
เอ่อ
เพิ่นอยากขาย เพิ่นอยากขายให้น้องเพิ่นอยู่ปากเซ
โอ้เพิ่นจะขายเท่าไหร่น่ะ
เพิ่นอยากขายห้าล้าน
ห้าล้านกีบ
โดย แต่เราน่ะบ่ยอม
อืม โอ้ บ่แล้วก็คือ ผู้เป็นผัวน่ะคืออ่าบ่แล้วก็น้องคลอดออกมาเนาะคลอดลูกมานี่ก็คือทางผัวคิดแบบว่าเออเลี้ยงบ่กุ้มแล้วแม่นบ่อ่า
โดย โดย
เลี้ยงบ่กุ้มแล้วก็เลยคิดอยากอันน่ะขาย เอ้ยให้ว่าซั่น นอนแล้วบ่ซะ
นอนแต่อยู่พู้นแหละ เพิ่นนอนอยู่เรือนอ้ายเดะ
เออ โอ้โอ้โอ้ นั่นแหละ บ่จิตเองก็บ่ฮู้พี่น้องเอ้ยว่าเป็นจังใดหั้นนะ
โดย
อ่าก็เลยสิมาถามไถ่เบิ่งก่อนเนาะแต่ว่าคือทางอันน่ะอ่าน้องเองบ่ยอมแม่นบ่
โดย
แต่ว่าเหตุผลหลักๆเลยนี่คือแบบเลิกลากันไปย้อนย้อนสาเหตุนี้บ่
โดย
ย้อนสาเหตุที่ว่าน้องบ่ยอมขายแม่นบ่
โดย
เออโดยโดยเพิ่นก็เป็นคนบ้านนี้บ่
บ่บ้านโพนสว่างใต้
เดี๋ยวนี้เพิ่นก็ไปอยู่พุ่นแม่นบ่
เพิ่นอยู่บ้านเพิ่นเองเพิ่นอยู่เรือนเพิ่น
เอ อคบหากันกับอันน่ะจักปีก่อนจักเดือนก่อนน้องจักปี
สองปี
สองปีบ่อยู่นำกันนะ
โดย
เออก็ได้ลูกคนหนึ่ง
โดย
อืมนั่นแหละเนาะพ่อพี่น้องเอ้ยก็คิดเห็นสิแบบอ่าลูกเฮาเองเนาะแม่นบ่
โดย
เฮาก็บ่อยากให้แม่นบ่
โดย
อยู่ในท้องเฮานี่ตั้งว่าเก้าเดือนแม่นบ่
โดย
<laughs> ก็บ่อยากให้ปานใดแหล้วเนาะพ่อพี่น้องเอ้ยอืมแต่แบบคือทางอ่าน้องผู้นี้ได้ซะแบบว่าเป็นประเภทพวกกันนะผ้าห่มผ้าอ้อมเดี๋ยวเพิ่นใช้หยังในซะปัจจุบัน
เพิ่นใช้แพมเพิส
เป็นเพิดบ่
โดย
ซื้อตลอดเลยแม่นบ่
โดย
อืม
เดี๋ยวนี้ก็ยังเหลือศพเดียว
ยังเหลือซบเดียวบ่
โดย
โอ
ข้าวก็ยังเหลือกล่องเดียว
้ ยังเหลือกล่องเดียว
โดย
อืมเป็นน้องเองเลยแม่นบ่ที่ว่าหาเงินแม่นบ่
อันน่ะมีสาวบุญแล้วก็บ่าวเตียงทองแล้วก็บ่าวโอ้ย
เออจำบ่ได้บ่อืม
ลืม บ่าวลี
บ่ดีพร้อมบ่
โดยแล้วก็
อืม
บ่าวจันทร์บ่าว
โอ้
บ่าวบุญ
โดยโดย
แล้วก็บ่าวเสียง
โอ้แสดงว่าคือทางทีมงานเฮานี่เข้ามาหลายคนอยู่นี่เนาะ
โดย
แต่บ่จิตเองบัดเป็นครั้งแรกเนาะพ่อพี่น้องเอ้ย
โดย
<laughs> อ่าอีกอย่างก็คือว่าได้เนาะพ่อพี่น้องอ่าหนึ่งมาเวลงเวลาอ่าหนึ่งมาเฮาก็บ่ได้ค่อยเบิ่งคลิปกันดอกเนาะพ่อพี่น้องเอ้ย
โดย
มีแต่ว่าเอออ่าถ้าหากว่างานเฮามันอ่าต้องได้อาศัยกันก็เฮาก็เลยแบบว่าอ่าปรึกษากันแต่ว่าคือทางน้องเองนี่ก็บ่จิตเองก็ยังบ่ทันได้เคยฮู้เทื่อเนาะพ่อพี่น้องเอ้ยน้อยนอนนะบ่นี่
โดย
อืมจะมิมจะม่ำแท้นี่ฮะตะมุตะมิแท้อันนี้เนาะอืมเออแต่ก็คืออ่าเป็นประเภทพวกขององค์พระอ้อมนี่มีเบิดแล้วเนาะ
โดย
อืมแต่ของที่ว่าต้องใช้นี่เป็นอันน่ะแพมเพิร์สเนาะ
โดย
แพมเพิร์สเพิ่นเนาะพ่อพี่น้องเอ้ยแต่ว่าเรื่องข้าวเด้อจ้ะน้องเป็นจังไดเดี๋ยวนี้หาอยู่หากินแบบใดเรื่องข้าวเรื่องน้ำเดี๋ยวนี้
อันนั้นหาหน่อไม้หาหน่อไม้ไปขาย
หาหน่อไม้ไปขายบ่
โดย
อืมมื้อนี้เด้อจ้ะเป็นจังไดมื้อนี้
มื้อนี้เราก็ไปหาคือกันแต่ว่าให้หลานไปขายให้
บ่
โดย
โอ้ คือถ้าหากว่าน้องอ่าไปหาเนาะอ่าผู้ลูกได้ซะ
ป้าเมียนำลาวล่ะ
ปะเมียนนำมันน่ะไผ
ป้าเมียนนำแม่บุญธรรม
เออแม่บุญธรรมบ่
โดย
คือทั้งน้องเองเนี่ยจ้ะพ่อกับแม่ของน้องเด้
เราอยู่ละเก้าพุ่นเรา
แล้วก็พุ่น
เราให้ ผู้นี้แต่แต่ซำนี้
โอ้บ่ได้ก็คือพ่อกับแม่เนี่ยให้ทั้งอ่าอ่าพ่อแม่บุญธรรมเลี้ยงเลี้ยงของเลี้ยงน้องเอง
โดย โดย
อืมบ่ได้ไปหาเพิ่นบ่ผู้อ่าพ่อแม่แท้
เฮาก็ไปอยู่ไปเฮาบ่ได้เว้านำกัน
ๆเออโดยพี่น้องเอ้ยอ่าไปเรื่อยอยู่บ่โดนเทื่อ
ส่วนหลายเราบ่ได้สู่เขาไป
อืม
บางครั้งเราก็เข้าไปอยู่
อืมนั่นแหละเนาะพ่อพี่น้องเอ้ยแต่ว่าข้าวกินอยู่เดี๋ยวนี้เป็นจังได๋ซะน้องเดี๋ยวนี้ฮะยังพอได้อยู่บ่
ก็ข้าวตัวบ่าวแสนเราซื้อมาให้ก็หมดแล้ว
อ๋อ
แล้วก็ยังเหลือตัวหมาหั้นแหละ
ยังเหลือตัวมา
โดย
ข้าวก็สิได้กินประมาณจักมื้อข้าวนี่
กินมื้อนี้ก็หมดแล้วกินมื้อแลง
มื้อนี้ก็เบิดเลยแม่นบ่
โดย
เออคันเบิดเลยต้องไปหาของป่าแม่นบ่
โดย
ต้องไปหาของป่าไปขายเนาะพ่อพี่น้องเอ้ยเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวเด้นี่เนาะแม่นบ่
โดย
อืมโตะนั่นแหละเนาะพ่อพี่น้องเอ้ยเป็นจั่งใดน้องเมื่อยอยู่บ่
ก็เมื่อยก็เฮ็ดจั่งใดต้องสู้เอาแหละ
สู้เอาแน่เนาะ
โดย
อืมเพราะว่ามันมันเกิดขึ้นแล้วนี่เนาะ
โดย
อืมคือบ่ขออนุญาตเนาะคือผู้เป็นผัวนี่แม่นผู้ใดชวนเลิกก่อน
อันน่ะเรา
แบบเลิกแบบใดน้อง
เราแล้วมามามาเรือน
บ่เออตะกี้นอนอยู่ไสตะกี้นี่
โดย นอนอยู่เรือนเราพู้นแหละ
โอ้
ตอนกี้เราก็ไปหาเลาะเก็บกระดาษ
หาเลาะเก็บกระดาษ
โดย
โอ้หาเลาะเก็บกระดาษไปขายแม่นบ่
โดย
อ๋อตะกี้อาศัยอยู่เรือนเพิ่น
โดย
อ่าแต่ว่าอ่าเว้าบ่ถูกคองกันแล้วก็เลยปบมาพี่เลย
โดย
เพิ่นเคยมาตามอยู่บ่
เคยมาอยู่เด้เคยมาอยู่เพิ่นเอาอันของเราไปขายตัวว่ากว่าปะไทยนี่
เออ บ่
หาเราห้ามจั่งใดก็บ่ฟัง
เออ ต้องได้ไปขายเลยสุดท้ายก็ต้องเอาไปขายเลยแม่นบ่
โดย
อืมนั่นแหละเนาะพ่อพี่น้องเอ้ยก็เลยต้องได้อันน่ะเลิกกันเนาะอื
โดย
มบ่ได้แบบว่ามีอันน่ะผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นมาแบบนั้นบ่อื
บ่มี
มนั่นแหละเนาะพ่อพี่น้องเออโตะอ่าเป็นจั่งใดซะคือทางน้องเด้เสียใจอยู่บ่
เฮาปากเขาไปเฮาก็ดีใจเด้เฮาอยู่ได้เฮาได้อยู่ผู้เดียว
อืม
เพราะว่าคันมีเขาไปหาอิหยังก็มีแต่หมดกับหมด
เออ
หาเงินมาได้ก็มีแต่หมด
อืม
เฮาอยู่เฮาก็อยู่ผู้เดียวดีกว่าว่ะ
โอ้บ่แล้วก็มีมีผัวแต่ว่ามันมันเฮ็ดให้อุกใจมันเฮ็ดให้แบบว่าเอ่ออ่าหาเงินหาคำมาก็เก็บบ่อยู่นี่ก็มันก็อุกใจเนาะ
โดย
อ่าบ่มีดีกว่าแม่นบ่
โดย
อืม
ตอนอยู่กับเขาก็มีแต่เฮาหาผู้เดียว
โอ้
เฮาถือพาผู้นี้ก็เฮาก็ไปหาเลาะเก็บปองเบียร์
โอ้
ลางเทื่อเพิ่นอีต้นเพิ่นก็เอาเงินให้ซาวพัน
แม่นบ่
โดย
อืมนั่นแหละเนาะพ่อพี่น้องเอ้ยว่าแล้วก็หาเงินเนาะหาคือเพิ่นได้ซะบ่ได้หาบ่
บ่
โอ้นั่นแหละเนาะพ่อพี่น้องเอ้ยเนาะอ่าเนาะกลางค่ำกลางคืนเพิ่นให้อยู่บ่
บ่
เอ้ยเป็นอีหยังน่ะฮะเออเอาเบิ่งก่อนเบิ่งก่อนพี่น้องเป็นจังไดนี่เนาะหาอุ้มก่อนอุ้มก่อนเป็นจังไดนี่เนาะอ่าเด็กน้อยเนาะพ่อพี่น้องเอ้ยแนวนี้เลยเนาะเบิ่งนี่ <laughs> เออเออ <laughs> เอานอนอยู่ดีๆเนาะพ่อพี่น้องเออ
แม่นจ้ะ
เออแมงวันจับบ่
โดย
เออคือกลางค่ำกลางคืนนี่ให้บ่บ่ให้ติ
บ่ มีแต่อยากกินนม
โอ้คืออยู่กับลูกเนาะอยู่กับลูกสองคนดีกว่าเนาะอื
โดย
มอ่าคือว่าเนี่ยเนาะพ่อพี่น้องเอ้ยอ่าเว้าแล้วก็ได้อ่าซ้ำเงินห้าล้านเนาะ
โดย
อ่าถึงมันสิหลายอยู่แต่ก็คือว่าแหละเราก็บ่อ่าอยากเฮ็ดดอกเนาะอ่าเพราะว่ามันเป็นลูกในท้องในไส้เราเนาะ
โดย
อืมเอ้ยเนาะพ่อพี่น้องเอ้ยคือตอนนี้ก็มีแต่แบบว่าหาน้ำมุงน้ำไม้นี่บ่
โดย
อืม
มีทำไมเราก็ไปหาเลาะเก็บกระดาษ
อ๋อเดี๋ยวนี้ยังหาเก็บอยู่บ่กระดงกระดาษเดี๋ยวนี้
ช่วงนี้เราบ่มีล้อไปหาเลาะเก็บ
ล้อ
โดย
ปกติน่ะจะเอาล้อเข็นล้อยู่นี้
บ่เราใช้รถถีบ
บ่
โดย
โอ้
ล้อเราบ่มี
เอารถถีบนี่คือเป็นรถถีบอันน่ะของ
รถถีบตัวเราไปขายหน่อไม้แหละ
อืมยังมีอยู่บ่รถถีบเดี๋ยว
รถถีบตีนแตกแล้วเดะ
เออแสดงว่าบ่ได้อันน่ะไปเลยคำว่าตีนแตก
โดย
อืมเป็นรถถีบที่ว่าเรารถถีบปั่นเรานี่ล่ะวะ
โดย
อืมเราเอามัดใส่ท้ายมันบ่
โดย
โอ้ตัวหาเก็บกระดาษตามแคมทางบ่น้องหรือว่าจั่งใด
โดยหา หาเก็บแถวแคมทาง
เออ
บางเทื่อหาอยู่ในกระถาง
เออเออเออมันมัน
เทื่อ บางเทื่อเราก็ได้แบบนั้นแหละบางเทื่อก็
อันนี้บ่
บ่โทรศัพท์นี่โทรศัพท์
กระถางนะ โทรศัพท์นี้
โดย
อ่าบางที่ก็ได้โทรศัพท์แบบนี้
โดย
เป็นเงินอีกบ่แบบนี้ก็ แบบไร
บางเทื่อเขาไปแปลงได้เขาก็เอาเงินให้
อันนี้
โดย
เออ
บางหน่วยมันก็ใช้ได้บางหน่วยมันก็ใช้บ่ได้
เอาเอาคือสมมุติว่าเราเก็บโทรศัพท์เนาะแม่นบ่ อ่าเก็บโทรศัพท์เก่า เก็บโทรศัพท์เก่าไปให้ห้านเขา
โดย
ห้านไหนก็ได้บ่
โดย
โอ้ถ้าหากว่าเขาแปลงได้นี่เขาสิเอาเงินให้น้อง
โดย
อืมคืออย่างมากที่สุดนี่คือทางน้องนี่ได้ สมมุติว่าเคยเคยเคยเก็บนี่เนาะเอาไปแปลงนี่อ่าเครื่องหนึงนี่คือยังหลายที่สุดน้องได้เท่าใด
เทื่อ มันก็ได้แสนหนึ่ง
ประมาณแสนหนึ่งบ่
โดยคือแบบหน่วยนี้ฮะให้มันใช้ได้เนี่ยเราพอ อันน่ะเราก็เสื่องเอาเราย้านผัวเราไปขายเด้
เออ เอออันนี้คือแบบว่าหามาแบบใดนี่
เราหาคนเอาตามขี้เหงื่อแหละทาง้
โอ เบิ่งว่าขออนุญาตเด้อน้องเด้อ
โดย
อืมอันนี้ก็เป็นโทรศัพท์ที่ว่าได้เก็บบ่
โดย
เก็บนี่สภาพของมันมันเป็นจังไดนี่
มันก็ยังใช้ได้อยู่แต่ว่ามันแบตหมด
เออมันเพิ่นก็ได้ทิ่ม
โดย แบตมันเสื่อมเด้
บัด โอ้บัดนี้ก็ได้อันน่ะเอาไปอันน่ะให้ช่างห้านเพิ่น
บ่เราเปิดขึ้นมามันก็ได้แล้ว
เออ
เราไปสากเด้
โอ้แสดงว่าได้เก็บโทรศัพท์เนาะอืมเปลี่ยนแบตพร้อมบ่
โดย บ่แบตมันเอง
โอ
แบต้น่ะเรายังบ่ทันได้เปลี่ยนเรายังบ่รู้ว่าจักเท่าใด
อืมอันนี้แบตมันเชื่อมแม่นบ่นี่
โดย
โอ้โทรศัพท์เพิ่นเนาะพ่อพี่น้องเอ้ยมีเครื่องเดียวนี่แม่นบ่
โดย
อืมแล้วก็เชื่องไว้ตอนที่ว่าอยู่กับผัว
โดย
อ่าย้านผัวที่ว่าเอาไปขาย
โดย
เอาไปขายแล้วเพิ่นเอาไปซื้อหยัง
มันซื้อแนวแนวของบ่ดีแหละ
เอ่อสังคมซะเนาะบ่ได้ก็
โดย
สังคมสิ่งที่บ่ดีซะเนาะพ่อพี่น้องเอ้ย เอ้ยเนาะ
แท้จริงนะเราได้เก็บหน่วยดีหาหลาย
บ่
โดยเป็นหน่วย iPhone แล้วเราก็ขาย
เอ่อ
เราก็บ่อยากขายเราก็เราอยากใช้
เอ่อ โดยโดยเนาะพ่อพี่น้องเอ้ยเอาเอาเอาซะเนาะหาจังใดก็มีแต่ว่า อ่าสู้เอาหั้นแหละเนาะ
โดย
อืมเฮ็ดจังใดซะเนาะพ่อพี่น้องถ้าหากว่า อ่าเดี๋ยวเราเบาสิถามเดี๋ยวอ้ายสิถามแล้วถ้าสมมุติว่าคืออ่าผู้เป็นผัวกลับมาง้อเด้
โดย เดี๋ยวนี้เพิ่นก็เพิ่นก็ยังอยากกลับมาอยู่
แม่นบ่
โดย
อืม
แต่ว่าเราว่าถ้าอยากกลับมานะเราว่าเฮ็ดขอขมาไปหาเลาเราว่า
อืมแม่นหั้นแหละเนาะ
โดย
อืมมันต้องแน่นอนเลยพี่น้องเอ้ย
เราว่าสิทธิ์บ่ได้อยู่กับเราเราว่าอยู่กับลาวพู้น
อ่า เพราะว่าคือเฮาก็มีอันน่ะพ่อแม่ผู้เฒ่าผู้แก่ผู้หลักผู้ใหญ่ของเฮาคือกันเนาะ
โดย
อ่าเฮ็ดอิหยังก็ในเมื่อมันน่ะนะคำหูคำตาเพิ่นก็ถ้าหากว่า อ่าเปลี่ยนจิตเปลี่ยนใจก็ต้องอ่าขอขมาเนาะ
โดย
อ่าอันนี้มันก็เป็นเรื่องที่แบบว่าต้องมีอยู่แล้วเนาะพ่อพี่น้องเอ้ยคันสิมาอยู่แบบนี้ก็คือว่าเนี่ยมันมันก็บ่เสียหายดอกเนาะพ่อพี่น้องคันว่าเฮาน่ะอ่ายอมดีเนาะคันว่าเฮาจริงจังดีจริงใจดีเด้อพี่น้อง
โดย
มาขอขมานำอันน่ะผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นให้เพิ่นนั่นน่ะ อ่าให้อภัยเนาะ ให้เพิ่นยกโทษให้แล้วก็กลับมาอยู่นำกัน
โดย
อ่าเพื่อลูกเพื่อเมียอ่าส่ำนี้สิเฮ็ดบ่ได้เนาะพ่อพี่น้องเอ้ยคือว่าหั่นแหละ
โดย
อืม นั่นแหละเนาะพ่อพี่น้องเอ้ยมีแต่ว่าเดี๋ยวนี้ก็เรื่องอุกใจเรื่องหยังแน่เนาะปัจจุบันนี้
เรื่องเงิน
เรื่องเงินบ่
กับเราอยากได้โทรศัพท์
เรื่องเงินกับโทรศัพท์บ่
โดย
อืม
ก็มาอยากได้ล้อ เราหาเงินโฮมเงินซื้อล้อ
ล้อบ่
โดย
ล้อนี่เอาแบบล้อสองตีนนี่หรือว่าล้อล้อล้อ
ล้อยู้ถ่านแหละ
ล้ออยู่ฐานนี่มันเป็นล้อสองตีนเด้เนาะ
โดย มันเป็นคันเด้
อืม อืมอันเป็นก้านแบบคืออันน่ะรถอันน่ะพอตู้ต้นยางนี่บ่เนาะพ่อพี่น้องน่าจะแม่น
โดย
น้องเคยเห็นบ่พ่อเฒ่าต้นยาง โอ้ นั่นแหละเนาะพ่อพี่น้องเอ้ยน่าจะเป็นแบบนั้นอยู่เนาะหาเห็นบ่แสนเพิ่นก็เคยซื้ออยู่แบบนั้นก็ได้
โดย คือแบบ คือแบบล้อน้องสิวไทยเลย ล้อไม้ลาวเด้
อืม บ่
โดย
แล้วเนาะพ่อพี่น้องเอ้ยบ่จิตเองเนาะบ่ได้อันน่ะฮู้เนาะเพราะว่ายังบ่ได้คอยเบิ่งเอ่อคลิปเพิ่น เอ่อเป็นล้อที่ว่าเฮายู่เนาะยู่ใส่หาหาเก็บกระดาษแม่นบ่
โดย โดย
อืม โดยโดยพี่น้องเอ้ยอันนั้นคือมันเป็นเครื่องมือเฮาเนาะน่ะเนาะ
โดย
อ่าเครื่องมือในการอันน่ะ หาเลี้ยงอ่าชีพเจ้าของเนาะพ่อพี่น้องเอ้ย เออ มีโล่เนาะพ่อพี่น้องเอ้ยแล้วก็โทรศัพท์เครื่องหนึงเนาะอ่ามีข้าวแน่ให้แน่เนาะ
โดย
ข้าวนี่คือจำเป็นอีหลีเนาะพ่อพี่น้องเอ้ยอืมเตอ อยู่งอมๆแบบนี้เด้อน้องสมมุติว่าบ่ได้ไปนี่คืออยู่แบบเพื่อนอยู่ตามนี้
โดย โดย
อันนี้นะมันเป็นในใดนี่มันเป็นที่ของน้องเองบ่หรือว่าเป็นจังได
บ่ เป็นของพ่อเลี้ยง
พ่อเลี้ยงบ่เอ่อที่เจ้าของนี่ยังบ่มีเลย
โดย ยังบ่มี
อืมเฮือนนี่จะเป็นเฮือนเฮือนหยังอันนี้นะ
เรือนบ่อนนี้บ่อน บ่อนเก็บของเลา
บ่อนเก็บของบ่
โดย
อืม ก็เลยมาอยู่
โดย
มาอยู่นี่ตั้งแต่ตอนเลิกตอนเลิกลากันแม่นบ่
โดย
อืม โอ้ โดยโดยเอาเอาเอาเนาะพ่อพี่น้อง เอานอนนี่ก็เนาะ อ่าแมงวันแต่ว่ามุ้งโอ้มีแล้วเนาะมุ้งน่ะเนาะ
โดย มีแล้ว
อืม มุ้งที่ว่าปกแบบนั้นก็มีแล้วพี่น้องเอ้ย เฮ้ยเนาะ เอานั่นแหละเนาะพ่อพี่น้องเอ้ยจังไดก็เป็นกำลังใจให้เด้อเนาะ
โดย
อ่าแต่ก็คือเจ้าของนี่บ่ได้เสียใจแม่นบ่อ่าที่แบบว่าเออเขาเจ้าไปแล้ว อ่าเพราะว่า อ่าอยู่ไปก็แบบอ่าเฮ็ดให้ทางอนาครอบครัวอุกอังใจแม่นบ่
โดย
อืม ที่แรกเฮาก็ อ่าบ่ได้ว่าดอกเนาะน้องเพราะว่าคันว่าแบบว่าอยู่นำกันก็เออช่วยกันเฮ็ดช่วยกันหา
โดย
ฮักแพงกันก็คือสิบ่บ่บ่มีปัญหาเนาะ
โดย
อืม เอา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 เนาะพี่น้อง เอาพุ่นแหละจังไดก็เป็นกำลังใจให้เด้อน้องเด้ออ่าสู้ๆสู้ๆเนาะ
โดย
อ่าพุ่นแหละเดี๋ยวทางบ่จิตเนาะพ่อพี่น้องสิได้อันน่ะขอตัวไปเวียกอ่าก่อนเนาะอ่าพุ่นแหละเดี๋ยวมื้อนี้ซื้อขนมมาต้อนแล้วก็เดี๋ยวเอาเงินให้พ่อน่ะได้ซื้อของกินเนาะหาพ่อมีกินหยังแน่บ่แลงนี่
โดย โดย บ่มี
ยังบ่มีเลย
โดย
หน่อไม้งามๆนี่ไปขายเอาเงินแม่นบ่
โดย หน่อไม้เราก็เราก็หมดกินแล้วเดะ
<laughs> บ่
โดยแกงหน่อ้ไม้
โอ แกงหน่อไม้บ่
โดย
โอ้เดี๋ยวนี้บ่ได้คลามบ่เดี๋ยวบัดนี้ได้เนาะ กินเลยเดี๋ยวนี้
โดย ผักคะกินเลย
พ่อค้าก็กินเลย
โดย
อ่าตัวเนาะพ่อพี่น้องเอ้ย อ่ายันว่าคลำน้ำลูกน้ำเต้าน้ำเนเนาะพ่อพี่น้องเอ้ย อ่าเท่าใดก็เจ็ดเดือนบ่
สี่เดือน
สี่เดือนนี่พี่น้อง น้องบ่จิตบ่ฮู้เด้อเนาะพ่อพี่น้องว่าสิซำใดเนาะ แต่ว่าผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นให้กินอยู่แม่นบ่
โดย เพิ่นก็ห้ามว่าจั่งใดเราก็บ่มีแนวกิน
เออ เออ
บ่มีไผหาให้เรา เราก็เลยจำเป็นได้กิน
เออ
เราว่าลองเสี่ยงเบิ่ง คันตายก็ไปถิ้มเราว่า
<laughs> เออแต่ว่าลูกนี่บ่ได้เป็นหยังแม่นบ่คำว่าน้องกินตอนนั้นก็ได้บ่ได้เป็นหยัง
โดย โดย บ่ได้เป็นหยัง
เออเนาะพ่อพี่น้องเอ้ย จำเป็นได้ซะเนาะเพราะว่ามัน อ่าบ่มีผู้ใดเฮ็ดบ่มีผู้ใดอันน่ะหาสู่กินมันก็เลยต้องได้อันน่ะ อ่าเสี่ยงเบิ่ง
โดย
<laughs> เออเอาเอาจังไดก็เป็นกำลังใจให้อ่าขอให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาเด้อเนาะอ่าอย่าเจ็บอย่าไข้ได้ล่ะเนาะเอาโอเคน้องเอ้ยเอา
โดย โดย
โดยโดยโดย เอาจังไดก็อดทนสู้เด้อ
โดย
อืมเอาเอาสบายดีป้าลุงเพิ่นก่อนเนาะ
โดย สบายด
สบายดีสบายดีเนาะพ่อพี่น้องเอ้ยนั่นแหละก็มีทางอนาทีมงานเนาะพ่อพี่น้องได้อนาเข้ามา
ี
อ่าหลายผู้หลายคนอยู่เนาะพ่อพี่น้องเอ้ยแต่ว่าทางบ่จิตเองก็เป็นครั้งแรก อ่าที่ว่าได้เข้ามาหาทางอนาครอบครัว อ่าของน้องเนาะพ่อพี่น้องเอ้ยอ่านั่นแหละ อ่านี่คือจะอ่าเป็นที่ของเขาเจ้าเนาะพ่อพี่น้องบ่แม่นที่ของเพิ่นเด้อเนาะพ่อพี่น้องเอ้ย อ่านั่นแหละย้ำแล้วย้ำอีกคือว่าเนาะพ่อพี่น้องเอ้ยแต่ว่าเรื่องราวนี่ก็ ถือว่าน่าสงสารอยู่ได้พี่น้องเอ้ยอ่าเก้าสามปีเนาะเพิ่นก็ได้ อ่าบ่มีผู้เฮ็ดผู้หาให้กินเนาะ อ่า ลูกเต้านำแน่เนาะพ่อพี่น้องเอ้ยป้าเต้า เอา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  จังไดก็เป็นกำลังใจให้เด้อเนาะพ่อพี่น้องเอ้ยเอาก็สำหรับคลิปนี้เนาะพ่อพี่น้องอ่าเบาจิตเองเนาะพ่อพี่น้องเอ้ยคือสิได้ขอตัวจบคลิป ถ้าหากว่ามีทางคณะผู้รักผู้ใหญ่อ่าหรือว่าทาง อ่า เอฟ ซี อ่าเนาะพ่อพี่น้องอยากช่วยเหลือทางครอบครัวของเพิ่น อ่าสิเป็นอีหยังอีหยังก็แล้วแต่เด้อเนาะพ่อพี่น้องเอ้ยสามารถ อ่า อ่าให้ทางบ่จิตเองเนาะพ่อพี่น้องเป็นสะพานบุญให้เนาะอ่าบ่จิตเองก็ยินดียินดีเนาะพ่อพี่น้องที่จะเป็นสะพานบุญให้กับอนาผู้รักผู้ใหญ่ เอฟ ซี เบิดทุกผู้ทุกคนเด้อเนาะพ่อพี่น้องเอ้ย เอาจังไดก็อ่าขอให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในอ่าครอบครัวของเพิ่นแล้วก็รวมถึงทางอนาพ่อแม่พี่น้องอ่าเบิดทุกผู้ทุกคนเด้อเนาะพ่อพี่น้องเอ้ยก็สำหรับคลิปนี้ขอ อ่าสิได้จบคลิปอ่าขอกราบขอบคุณขอบคุณ เอฟ ซี หลายๆเนาะพ่อพี่น้องเอ้ยจังไดจังไดก็อย่าพากดข้ามโฆษณาเด้อเนาะพ่อพี่น้องเอ้ย เอาโอเคเนาะพ่อพี่น้องสำหรับคลิปนี้ทางบ่จิตเองขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดีเด้อเนาะพ่อพี่น้อง